นิยายเรื่องคำสารภาพของชาลลิงเวิร์ธ ประพันธ์โดยเอ็ดเวิร์ด เฟเดริก เบนสัน เมื่อประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าปี เป็นเรื่องราวของชายที่ชื่อว่าชาลลิงเวิร์ธ ที่ที่ก่อคดีกับมารดา ชีวิตหลังจากนั้นของเขาจะเป็นอย่างไรเชิญรับฟังค่ะ ชาลลิงเวิร์ธเป็นคนน่ากลัว โหดร้ายแบบเงียบๆ แต่เมื่อถูกเจ้าหน้าที่จับและศาลพิจารณาให้ประหารชีวิต เขาก็ยอมรับความตายด้วยความสงบ โดยปราศจากความเห็นอกเห็นใจจากสังคม ชาลลิงเวิร์ธเป็นเจ้าของร้านหนังสือพิมพ์เล็กๆในเมืองเชฟฟิลด์ เขาอยู่กับภรรยาและแม่ แม่ของเขาไม่ได้ร่ำรวยแต่พอมีเงินของตนเองจำนวนไม่มาก ชาลลิงเวิร์ธต้องการเงินของแม่ไปใช้หนี้ แต่แม่ไม่ยอมให้ เขาโกรธมาก ชาลลิงเวิร์ธกับแม่มักมีปากเสียงกันบ่อย วันหนึ่งแม่บอกเขาว่าแม่จะไปอยู่กับเพื่อนที่ลอนดอน ต่อมาขณะที่ภรรยาของเขาไปเยี่ยมญาติหลายวัน ชาลิงเวิร์ธได้ทะเลาะกับแม่อย่างอย่างรุนแรง เขาได้ใช้เชือกรัดคอแม่จนเสียชีวิต แล้วเขานำศพแม่ไปฝังในสวนหลังบ้าน จัดการนำเสื้อผ้าและของใช้ของแม่ใส่กระเป๋า และส่งไปที่ลอนดอน เมื่อภรรยาของชาลิงเวิร์ธกลับมา เขาบอกเธอว่าแม่ของเขาไปอยู่กับเพื่อน แม่ลืมบอกที่อยู่ของเพื่อนให้เขาเอาไว้ ภายหลังการฆ่าแม่แล้วทุกอย่างสำหรับชาลิงเวิร์ธผ่านไปด้วยดี เขาเป็นคนฉลาดพอที่จะไม่เอาเงินของแม่ออกมาใช้ทันที ห้องพักของแม่ที่ว่าง เขาจัดการให้คนมาเช่า ดังนั้นคนจึงไม่สงสัยที่เขาสามารถจ่ายหนี้ได้ แต่ด้วยเหตุที่เขาทำความผิด พอผ่านไปสักระยะหนึ่ง เขาเริ่มกังวลใจว่าการฝังศพแม่ลึกพอไหม ชาลิงเวิร์ธจึงซื้อหินมาทำสวนเล็กๆข้างๆหลุมศพแม่ ทุกอย่างผ่านไปด้วยดี แต่แล้วสิ่งไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น คือกระเป๋าเสื้อผ้าของแม่ที่เขาส่งไปลอนดอนได้มาถึงสถานีรถไฟคิงครอส กระเป๋าดังกล่าวไม่มีเจ้าของมารับ จึงถูกส่งไปที่แผนกของหาย แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นอีก คือได้เกิดไฟลุกไหม้ที่สถานีรถไฟ เจ้าหน้าที่ได้ส่งจดหมายเพื่อคืนกระเป๋ากลับไปยังผู้ส่ง ซึ่งจ่าหน้าถึงมิสซิสลิงเวิร์ธ ซึ่งอาจหมายถึงแม่หรือภรรยาของชาลิงเวิร์ธก็ได้ แต่เมื่อแม่ไม่อยู่ภรรยาของชาลิงเวิร์ธจึงเปิดอ่าน เธอสงสัยว่าทำไมกระเป๋าของแม่ไปอยู่แผนกของหาย ชาลิงเวิร์ธลิงเวิร์ธบอกเหตุผลไม่ได้ ภรรยาของเขาได้คาดคั้นให้เขาแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าแม่ของเขาได้หายตัวไป ชาลิงเวิร์ธไม่มีเหตุผลที่จะไม่แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ แล้วกระบวนการทางกฎหมายก็เริ่มเคลื่อนไหว เจ้าหน้าที่ได้มาตรวจหาร่องรอยที่บ้าน การเคลื่อนไหวเงินในธนาคาร และการตรวจสวนหย่อม ทุกอย่างไม่ได้ซับซ้อน การไต่สวนกินเวลาไม่นานแล้วการจับกุมก็เกิดขึ้น ในที่สุดวันสุดท้ายของการตัดสินก็มาถึง ผู้หญิงที่เป็นแม่พากันมาฟังการพิจารณา เมื่อผู้พิพากษาตัดสินประหารชีวิตด้วยการแขวนคอ บรรดาผู้เป็นแม่ต่างพอใจและเห็นสมควรอย่างยิ่ง เพราะเป็นคดีอาชญากรรมต่อความเป็นแม่ที่ไม่สมควรให้เกิดขึ้น ชาลิงเวิร์ธมีท่าทีสงบ ไม่แสดงอารมณ์หวั่นไหวและปฏิเสธข้อกล่าวหา เมื่อการแขวนคอเสร็จสิ้น คุณหมอทีเดล มีหน้าที่มาตรวจสอบว่านักโทษประหารตายจริงหรือไม่ คุณหมอได้เห็นขั้นตอนการแขวนคอ จนนักโทษฟุบลงกับพื้น ดิ้นและเงียบไป คุณหมอทีเดลได้ตรวจร่างร่างกายของชาลิงเวิร์ธ ทุกอย่างเป็นไปตามลักษณะของคนถูกแขวนคอ คือคอพับ ลิ้นห้อย ตาเหลือก และตายทันที แต่ขณะที่คุณหมอทีเดลตรวจศพ คุณหมอรู้สึกถึงความแปลกๆ การสัมผัสกับวิญญาณของคนตาย และที่แปลกอีกอย่างคือเชือกที่ใช้แขวนคอได้หายไป เมื่อกลับถึงที่พักคุณหมอทีเดลอดคิดถึงคดีของชาลิงเวิร์ธไม่ได้ เพราะเป็นคดีที่น่ากลัว คุณหมอคิดว่าหรือผู้ร้ายจะเป็นคนเสียสติ แต่สำหรับชาวบ้านพวกเขาต่างพูดว่าเขาเป็นสามีที่ดี เป็นเพื่อนบ้านที่ดี แต่ทำไมเขาถึงก่อคดีอย่างเลือดเย็นได้ เขายังไม่รับสารภาพและไม่ขอให้อภัย ช่วงค่ำวันต่อมา มีเสียงโทรศัพท์ถึงคุณหมอ เสียงนั้นพูดค่อยมากเหมือนเสียงกระซิบแล้วก็เงียบไป วันรุ่งขึ้นขณะที่คุณหมอเดินผ่านห้องประหาร เขารู้สึกได้ถึงวิญญาณที่ดูเหมือนจะมาขอความช่วยเหลือ คุณหมอได้คุยกับผู้คุมนักโทษ ซึ่งก็บอกตรงกันว่าได้เห็นอะไรบางอย่างแปลกๆหลังการประหารชาลิงเวิร์ธ เช่นสมุดโทรศัพท์เปิดหน้าได้เอง ทั้งๆที่ไม่มีลมพัด คุณหมอจึงกล่าวว่าชาลิงเวิร์ธอาจจะกำลังขอความช่วยเหลือ คืนต่อมาก็มีเสียงโทรศัพท์อีก เสียงนั้นดังกว่าเดิม เป็นเสียงร้องไห้อย่างหมดหวัง คุณหมอถามว่านั่นชาลิงเวิร์ธใช่ไหม เสียงตอบกลับมาเป็นเสียงโหยหวนว่าผมต้องการพูดแต่ไม่สามารถสื่อสารกับเขาได้ ได้โปรดบอกเขาว่าผมชาลิงเวิร์ธกำลังทุกข์ทรมาน ไม่สามารถออกจากคุกนี้ได้ มันหนาว คุณหมอโปรดตามนักบวชประจำห้องขัง ซึ่งสวดมนต์ให้ผมขณะผมเข้าหลักประหาร แล้วเสียงร้องอย่างสิ้นหวังก็ตามมา คุณหมอใช้ความพยายามในการอธิบายสิ่งที่ได้พบเห็นเกี่ยวกับชาลิงเวิร์ธ คุณหมอได้เชิญบาทหลวงมาที่ห้องเพื่อคอยรับโทรศัพท์ของชาลิงเวิร์ธ ก่อนเสียงโทรศัพท์ได้เกิดสิ่งที่แปลกที่แสดงให้บาทหลวงทราบว่าวิญญาณของชาลิงเวิร์ธได้มาถึง คือกระดาษบนโต๊ะของคุณหมอได้ปลิวหล่น ทั้งๆที่หน้าต่างห้องปิด บาทหลวงได้สวดมนต์ แล้วสิ่งที่ปรากฏต่อหน้าคุณหมอและบาทหลวงคือวิญญาณของชาลิงเวิร์ธในร่างคอหักศีรษะเอียงไปข้างหนึ่ง ใบหน้าซีดเซียวแล้วเสียงอะไรบางอย่างหล่นบนพื้นก็ดังขึ้น เป็นเชือกเส้นที่หายไป แล้ววิญญาณก็หายไป มีแต่เชือกเส้นหนึ่งบนพื้นเท่านั้น คุณหมอหน้าซีดเหงื่อแตก บาทหลวงสวดมนต์ให้ชาลิงเวิร์ธแล้วเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น บาทหลวงรับและถามว่าชาลิงเวิร์ธคุณเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นใช่ไหม เสียงที่ตอบกลับมาพูดเบาๆและแหบแห้งว่าผมขออภัย ผมขอสารภาพ แล้วทุกอย่างก็เงียบลง ถ้าท่านชอบฟังเรื่องสยองโปรดติดตาม รับฟังและกดหัวใจ เป็นกำลังใจให้ในการจัดทำด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ